สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Neutral Zone นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณโลโลแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรนะ อยู่ในลีก Diamond 2นะครับผมเล่นเป็น Commander Solomon นะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เปิดเป็นโรงทหารแล้วก็ส่งหน่วยมือระเบิดมาทำลายรถเก็บแร่ฝั่งสีแดงก่อนเลยนะ ซึ่งสีแดงก็คือคุณอรุณนะฮะ คนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ และเป็น Commander แจ็คสันนะอยู่ในลีก Diamond 2เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหรถเก็บแร่ จะแตก 2 คันรวดเลยไหมฮะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นโอเคไม่อาจจะแล้วครับ ชัดเจนมากเลยนะ เรียบร้อยครับ Harvester ไปแล้วนะ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงนี่สร้างเป็น Shockwave Trooper ออกมานะ ฝั่งสีแดงสร้าง unit ช้านะ เพราะว่าช่วงต้นเกมเมื่อกี้นี่ก็เปิดเป็นรถเก็บแร่ออกมาพร้อมกัน 2 คันเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินก็เช่นกันนะ แล้วนี่อะไรเอ่ย อ๋อมี Tech Lab ด้วยนะเนี่ย Tech tier 3โอเค ก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่นะ ฝั่งสีแดงเปิดเป็นโรงรถแล้วนะครับ มี Slingshot กับตัว Predator Tank นะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่คือไมโครทหารหนักมากเลยนะ Grenadier เอามายิงรถเก็บแร่ แล้วก็โดน Shockwave เก็บงานนะเรียบร้อยครับ Ion Cannon ลงมายิงวืดตูมรถเก็บแร่ไม่แตกนะฮะเลือดเยอะอยู่นะ ฝั่งสีแดงส่ง Predator เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ buff ให้ด้วยนะ Heroic Charge นะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และความเร็วในการโจมตีพักหนึ่งนะ แล้วตรงนี้โอ้โหวิ่งวนอย่างนี้เลยนะเอ้าเจอมือระเบิดดักสองทางไปไหนไม่ได้นะครับ เรียบร้อยรถเก็บแร่แตกไปแล้วนะ อย่างรวดเร็วนะฮะบึ้มไปแล้วแล้วจังหวะนี้ว่าไงครับ Shockwave Trooper ออกมาเจอ Rhino ฝั่งสีน้ำเงินไล่ยิงนะ ก็ตายไปตามระเบียบนะครับ ฝั่งสีแดงเปิด Predator ออกมาอีกหนึ่งคันนะแล้วบริเวณด้านบนนี้นี่มีใครยืนอยู่ครับอ๋อ Shockwave ยืนอยู่นะ Ion Cannon มาอีกแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินบึ้มนะฮะ Predator ยังไม่ได้ใช้งานเลยแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาลืมไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าฮะว่าฝั่ง สีแดงเขามีทหารคุมแพลตฟอร์มอยู่ด้านบนเนี่ย รถแร่บึ้มไปแล้วนะฝั่งสีแดงอ้าวคันที่2ก็ตามไปนะนิวเคลียร์บึ้มนะฮะ โดนฝั่งคุณโลโลสีน้ำเงินนำไปก่อนนะ ไฟลุกเลยนะอู้แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงมี Tech Lab แล้วนะ Kodiak เอาไว้ยิงรถ เอาไว้ยิงบ้านได้ดีอยู่นะ แต่เป็น unit ที่นานๆที่จะได้เห็นนะ <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย Predator ถอยออกมาโอ้ Disruptor unit ที่ โจมตีรุนแรงอ้าวแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็มี Disruptor ด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ว่า Disruptor เนี่ยมันยิงยานเกราะเข้าน้อยนะ Disruptor เนี่ยเป็น unit ที่เอาไว้ยิงบ้านนะ เน้นยิงบ้านกับยิงทหารนะครับ ตอนนี้ไม่แน่นะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่อาจจะชนะโอเคครับผม ยิงอัดเข้าไปซะขนาดนั้นนะ Ion Cannon ลงมาอีกนะครับผมโอ้โหปิดเกมง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โห Disruptor 2คันกับ Ion Cannon เรียบร้อยครับผมฝั่งสีแดงเกือบจะชนะอยู่แล้วนะได้ยิงนิวเคลียร์ไปก่อนลูกหนึ่งนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ตัดสินใจขึ้น Tech Lab แล้วก็ อะไรนะปล่อย Disruptor มา2คันนะฮะเรียบร้อยครับ เผาบ้านนะฮะ <laughs> สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณโลโลฝั่งสีน้ำเงินนะฮะไอตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนี่ผมอ่านไม่ออกนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ